ช่วงขับเที่ยวเลี้ยวกิน สนับสนุนรายการโดยรถเช่าเอวิส
Whisper smooth, there's a chance in my dreams. Take my hand, follow me inside my head. In the end.
ที่ไหนอะพี่พาไปอยู่ที่ไหนเนี่ย
ตอนนี้ศรีราชานะ เป็น
รอบนั้นมันคืออะไรอะ
อ๋อตัวนั้นคือท่าเทียบเรือที่จะขึ้นไปที่เกาะสีชังตัวนี้ก็เป็นอีกเกาะหนึ่งทริปก่อนนะพาเพื่อนๆคุณผู้ชมไปเที่ยวที่
อ๋อ
เกาะล้านใช่ไหม
เกาะล้านใช่อ๋ออันนี้คือที่เราเห็นตรงนู้นใช่ไหม
มองเห็นจากเกาะล้านมาที่ศรีราชาเลยมาที่สีชังนี้ด้วยเช่นกันซึ่งลักษณะมันก็คล้ายๆกันนะแต่วันนี้ฮะเส้นทางท่องเที่ยวของศรีราชาเนี่ยมันจะมีจุดเที่ยวหลายๆที่แต่ที่ร้านเนี้ย
อืม ค่ะ
สำหรับพี่นะเวลามาเที่ยวที่ชลบุรีเนี่ยไปพัทยาหรือไประยองขากลับเข้ากรุงเทพจะแวะศรีราชาตลอดเลย
รู้สึกได้กลิ่นอาหารลอยมาแบบ
เพราะว่าที่เนี่ยอร่อยโคกๆเลยนะ
อืมเออ ได้ยินชื่อมาเหมือนกันว่าร้านนี้แบบใหญ่มากๆจนจนตอนแรกแบบว่ามีมีไม่กี่สาขาเองตอนนี้แบบขยายแบบแล้วร้านจะบอกว่าเห็นเห็นแบบได้ข่าวมานะแต่ละร้านเนี่ยสวยมาก
ใช่ที่นี่ฮะคือมุมอร่อยสาขาศรีราชานะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีเมนูหลักๆหลายๆเมนูที่ขึ้นชื่อแล้วหลายคนบอกว่าชอบมากๆเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูครับว่าอาหารบนโต๊ะของเรานี่มีอะไรมั่งมีตั้งเยอะหลายเมนู
ใช่
ที่แน่ๆฮะร้านนี้ครับโดยมุมพิเศษที่ผมชอบก็คือมุมทรายตรงนี้แหละ
ค่ะ
เราสามารถเดินเล่นนะแล้วก็ชมวิวบรรยากาศโชคดีจะเจอพระอาทิตย์ตก
อืม โอ้
ตอนนี้นะสี่โมงสี่สิบหมายความว่าถ้าเรานั่งกินช่วงนี้คนก็ไม่เยอะสั่งปุ๊บก็ได้เร็ว
ที่สำคัญได้วิวได้บรรยากาศทั้งสองช่วงด้วยทั้งช่วงหัวค่ำใช่ไหมแล้วก็ช่วงค่ำเลย
ถ้า อืม ใช่ดังนั้นเดี๋ยวพี่จะสั่งอาหารมาให้น้องกินหลายๆอย่างเลยนะ
วันนี้จะสั่งอะไรให้กินคะ ได้
เยอะแยะไปหมดเลย
ท้องร้องแล้ว
ชนะ
มาแล้วอาหารเต็มโต๊ะเลยหอมมาก
นะ นะคุณผู้ชมตอนแรกผมบอกผมจะเป็นคนสั่งให้ฮะปรากฏว่าน้องตั๊กครับเด็กมอบู
<laughs> ใช่
มากินบ่อยมากก็เลยให้น้องให้จัดการสั่งให้ในฐานะ
ใช่ ก็มันจะมีบางเมนูที่อาจจะคนกรุงเทพอาจจะไม่เคยทานนะ
อ่า
ก็เดี๋ยวแนะนำให้
คิดว่าคิดว่าเป็นเมนูไหนที่คุณกรุงเทพไม่เคยทาน
มันจะมีเป็นตัวตัวอย่างตัวเนี้ยอ่าตักให้ดูแล้วกันหลายๆคนอาจจะเห็นว่าหน้าตามันน่ากลัวแต่จะบอกว่าจริงๆมันอร่อยมากเลยนะพี่
เออ
มันคือหอยจงโดง
ฮะ
ตัวนี้เวลาเขากินเนี่ยเขาจะเอาไปผัดพริกแกงผัดฉ่าหน้าตามันจะเหมือนแบบ อารมณ์รสชาติคล้ายๆน้องๆเป่าฮื้อหนึบๆนิดๆแล้วแบบ อร่อยอ่ะ
เหรอ
ต้องลองต้องลองมีเฉพาะที่นี่เท่านั้นเพราะว่ารู้สึกว่าไปที่อื่นอ่ะจะก็จะไม่มี
ขอชื่ออีกทีดิ
หอยจงโดง
หอยจงโดง
จงโดง
จงโดงฮะแล้วนี่มันเมนูอะไรมีใส่กากหมูด้วยเนี่ย
yeah อันนี้เป็นเขาเรียกว่าผัดเรือโป๊โบราณก็จะเป็นอาหารขึ้นชื่อของที่นี่เขาบอกเป็นเมนูแนะนำถ้ามาที่ต้องสั่ง
อ่า
งั้นลองให้ลองกินชิ้นนี้ก่อน
นะ
ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง
อืม
ต้องลองต้องลองเด็กบางแสนทานบ่อยแล้ว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้บอกแล้วกันว่าเป็นไง อร่อยไหม
เฮ้ยมันนิ่มๆเหนียวๆอ่ะ
อ่ามันจะเป็นอารมณ์เหมือนแบบคล้ายๆเป่าฮื้อคล้ายๆเห็ดเห็ดผสมหอยหนึบๆหน่อย
อืมอืม มันมันไม่เหนียวมีไม่มีเส้นใย
อ่า ใช่
นะ กัดเข้าไปนี่นุ่มๆเหมือนกินมัชเมลโล่
อ่า
นะอะไรอีก
จะมีอันนี้เป็นกั้งกระดานทอดกระเทียมสังเกตจากไซส์ที่นี่ตัวใหญ่มาก แล้วก็ใช้เป็นกระเทียมที่แบบตำแล้วมาทอด
ใช่ อ่ะพี่ตักให้น้องดีกว่า
ขอบคุณครับ
อ่าฮะ
ขอบคุณค่ะมาแล้วอันนี้เป็นเมนูเด็ดเลยนะ
เมนูนี้แคลเซียมสูงนะบางคนนี่เคยเจอนะแทะทั้งเปลือกกระดองมาเลยอะ
อันนั้นหนูหรือเปล่าที่แทะหัวปลาหรือเปล่า
<laughs> ปลาทูนี่เหลือแต่กระโหลกปลาที่เหลือกินหมด
จะบอกว่าที่เนี่ยของขึ้นชื่อมากๆกั้งกั้งกระดานทอดกระเทียม
อ่าฮะ
ก็จะแบบเวลากินใช่ไหมคะ
ทานพร้อมกระเทียม
ก็ต้องทานพร้อมกระเทียมแบบนี้
อืม
นี่ มันจะทำให้ปากของเรามีกลิ่นหอมชื่นใจ
<laughs> ไม่เป็นไรทานเสร็จเราก็ไปเข้าห้องน้ำเนาะ
อื ม
อร่อยไหม ในระหว่างที่น้องเขาทานอยู่ครับผมก็ตักแกงส้ม ไข่ปลาเรียวเซียวหรือปลาเรียวกิว
อืม
นะ ก็ไม่รู้ไม่รู้อ่ะไหนถูกผิดก็เรียกกันประมาณเนี้ย
ตัวเดียวกัน แต่ส่วนใหญ่เราเราจะไม่ค่อยกินปลาลิปลาลิวกิวส่วนใหญ่เขาจะมาทำเป็นอะไรนะ
ปลาหวานปะ
ปลาหวานใช่ตามรถเข็นที่ที่คุณผู้ชมอาจจะเคยเห็นเป็นปลาหวานสีแดงๆแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยตัวตัวไคลแม็กซ์ของมันจะอยู่ที่ไข่ปลา
เอออ่า หายากนะ
ใช่แล้วไข่จะใหญ่มากบางที่แบบเคยเจอไข่แบบเท่าหัวปีโป้งเลยจริงๆให้ดู
แต่ไม่รู้ไม่รู้ว่าร้านนี้ทำไมเขามีไข่ปลาทั้งปีเพราะว่าเขาบอกว่าไข่ปลาเรียวเซียวมันมีบางฤดูเท่านั้นเองนะน่าจะเป็นเทคนิคของร้านนี้ที่เขาหามาจนได้อะ
ใช่ แล้วจะบอกว่ามันสดด้วยเพราะว่าถ้าไม่สดเนี่ยเก็บไว้มันก็จะเป็นแบบกลิ่นไม่ดีแต่ว่าที่ร้านเนี้ยสดตลอดเวลาจริงๆลองมาดูกัน สดไม่สดดูที่ความนิ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยว เขาจ่ายเท่าไหร่มาพูดอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ก็สาธิตให้ดูว่าสดไม่สดดูที่ความนิ่มถ้าถ้าไข่ไม่สดมันจะแข็งใช่ไหมคะ
อ๋อ
โฮ้ยให้ดูชิ้นนี้ใหญ่มากเหมือนสาคู
อืม ใช่ใช่เอ้ยนิ่มเนาะ
<laughs> นิ่มไหมนิ่มไหม
เนี่ย
นี่ของเราใหญ่กว่าเรา
พี่สองเมตร
เราชนะ <laughs> อืม
จะบอกว่าร้านเนี้ย เป็นร้านในใจจริงๆที่บอกว่าก่อนกลับบ้านนะพี่กับแฟนเนี่ย
ต้องแวะใช่ไหม
จะต้องแวะก่อนเพราะว่า มีหลายเมนูที่เขาชอบโดยเฉพาะเมนูนี้
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้แอบคุยกันพี่เขาบอกว่าถ้ามานี่นะน้องตั๊กต้องสั่งเมนูนี้บอกพี่อิดเลยเพราะพี่อิดยังไงพี่อิดต้องสั่ง
ใช่
บอกว่าอร่อยมากเพราะปกติมาได้ข่าวว่ามาสั่งทีสามจาน
เคยฮะ
จริงเหรอคะ
มันมันอร่อยฮะช่วงนั้นกินไม่อั้นช่วงนี้คอเลสเตอรอลเยอะนะครับควบคุมนิดนึง
ไม่เป็นไรงั้นขอขออนุญาตตักให้นิดนึงแล้วกันจะได้ทานพร้อมกันจะได้
อ่า ไหนๆมาทานให้คุณผู้ชมดูก็ต้องทานให้เห็นว่ามันอร่อยหรือเปล่า
ใช่เพราะปกติ ใช่เพราะปกติเนี่ยจะเจอเราจะเจอแต่อะไรนะหมึกผัดไข่เค็มแต่อันเนี้ยเป็นคะน้าไข่เค็ม
อืม หอมแม่หอมคะน้าแล้วก็กลิ่นไข่เค็มนวลๆนะ
หอมไข่เค็มมาก เราอย่าดมกันเลยเรากินกันเถอะ อืม
แคลเซียมสูงคอเลสเตอรอลเยอะ
ดูจากสี
เหมาะอย่างยิ่งเลยยิ่งอะไรที่มันมีคอเลสสูงๆนี่มันอร่อยทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
แล้วก็อันนี้ ถ้าเป็นแถวเนี้ยมันจะมีหลายร้านเลยที่หอยจ้ออร่อยโดยเฉพาะที่นี่หอยจ้อเด็ดมากๆเป็นหอยจ้อปูสูตรที่นี่เอง ทานเลยอันนี้
อ๋อนี่ทำจากปูใช่ป่ะ
ใช่สังเกตว่าว่าลูกใหญ่มากให้วัดจากช้อนเลย
เออว่ะ
ใหญ่จริงๆอ่าน้ำจิ้มนะคะ
ดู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 โอ้โห เม็ดเบ้อเร่อเนี่ย
แล้วน้ำจิ้มที่นี่เขาแบบเป็นสูตรเองด้วย
เราจะกินหมดไหมชิ้นมันใหญ่มากแบ่งครึ่งดีกา
แบ่งครึ่งกินแล้วให้ดูนี่นี่นี่ให้ดูด้านใน layer ด้านใน
โอ้โหดูเนี่ยเนี่ยเนื้อปูแตกมาเลย
ปูล้วนๆจริงๆลองทานดูเขาบอกว่าเด็ดมากๆจริงๆพี่
เห็นนะ อ่า
มาแล้ว
ตาม
เป็นไงคะ
ได้น้ำซอสบ๊วย
<laughs> หนูบอกแล้วว่ามันอร่อย
เออว่ะ
ใช่ไหม
ไม่เคยสั่งนะ
เออต้องลองต้องลองมันเป็นแบบเขาบอกว่าเด็ดมากนี่อันนี้อันนี้สำหรับสาวๆสาวๆต้องชอบกินเพราะว่าแนะนำเลยว่าถ้าเป็นถ้าเป็นตักมาใช่ไหมคะพาเพื่อนมาก็จะแบบต้องอย่างนี้ต้องแกงส้มแล้วต้องตบท้ายด้วยอันนี้ยำมหาสมุทร
โอ้โห
ที่มาของชื่อยำมหาสมุทรให้ลองดูด้านในก็จะมีรวมมิตรทุกอย่างเลยทั้งไข่ปูไข่ปลา หอยจงดงกุ้งตัวใหญ่มากแล้วก็ปลาหมึกมีลูกชิ้นมีทุกอย่างเลยที่อยู่ในทะเลมหาสมุทรขนกันมาทั้งมหาสมุทรเลย
มีปูด้วยเนี่ยเนื้อปู
ใช่ต้องลอง
อ่ะลองเลย
นี่อันนี้เด็ดมาก
เฮ้ยตัวจริงไอ้เนี่ยมีหลายเมนูเลยที่ผมไม่เคยสั่งนะแล้วก็เพราะว่าปกติเราก็กินอะไรที่แบบเราชอบใช่ไหมก็สั่งประจำประจำมากี่เราก็สั่งแบบประจำอ่ะแต่รอบนี้นะ
<laughs> มาแล้ว อืม
ได้ของใหม่เพิ่มขึ้นเป็นไงมั่ง ถูกใจเหมือนเดิมไหม
ชิมไม่ค่อยรู้เรื่องขออีกสักสองสามสี่คำเนี่ย <laughs> เหมือนเดิมรสชาติเหมือนเดิมเลยน้ำยำที่นี่เขาจะเปรี้ยวๆหวานๆนิดนึง
อืมใช่ใช่น้ำยำขึ้นชื่อแล้วก็
ใช่ก็จะแบบไม่เผ็ดไม่เผ็ดจนเกินไปก็สามารถทานทานเล่นเรื่อยๆได้แต่ว่าใครอยากจะได้รสจัดจ้านพี่แนะนำเลยอันนี้ผู้หญิงทุกคนต้องสั่ง
อะไรเอ่ย
ส้มตำปูม้า
เย
เอาไว้ตรงไว้ตรงนี้แล้วกันให้ลองให้ลองให้ผู้ชายลองบ้าง
้นะ ขอขอ
สังเกตจากสีของส้มตำ
ลองส้มตำก่อนนะ
กรอบมาก
กัน อืม
ปูม้าอาจจะถ้าทานอาจจะแบบไม่ค่อยน่าไม่ค่อยน่าดูนิดนึง <laughs> ไม่ต้องดู เป็นไงคะ
เออ น้ำยำน้ำคุกเขาโอเคนะ
โอเคแล้วส้มตำเขากรอบ
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด อืมใช่ฮะเนื้อส้มตำกรอบมาก
เป็นไงคะ
ไม่ผิดหวังเลย
ใช่ไหม อันนี้ก็สำหรับจานเบาๆถ้าเป็นผู้หญิงมาอาจจะแบบกลัวอ้วนก็สั่งเป็นส้มตำเป็นยำอะไรอย่างงี้ก็ได้เพราะว่าที่นี่เขารสจัดจริงแต่ว่าถ้าใครแบบ อยากได้แบบไม่กลัวคอเลสเตอรอลแบบพวกเราแล้วก็สั่งเลยเนี่ย อันนั้นให้พี่ลองชิมเลย อันนี้อันนี้จะบอกว่าจริงๆมันเป็นเมนูของที่หลายๆที่อาจจะมีเหมือนกันแต่ว่าร้านเนี้ยเขาการันตีเรื่องความสดของปลา
ยังไง
ปลาที่นี่สดมาก
อ๋อหอ
เห็นจากสีเนื้อป่ะคะ เนื้อแบบว่าแบบเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นก้อนๆอ๋อแบบกำลังแบบใสๆอ่ะ
อ่าเป็นก้อนลุยล้วนนะ
อร่อยเนอะ เอา ให้เยอะเชียว
อ่า ไม่ขาวนะ
<laughs> ใช่แล้วจะบอกว่าดูจากสีเนื้อมันแบบมันยังใสๆอยู่เลยอ่ะ
สด เออ
อืม เดี๋ยวดูที่น้ำปลาอืม
อืมทานแต่น้ำปลาเปล่าๆ <laughs> แต่ทานมากไม่ดีนะเดี๋ยวเป็นไตก็อร่อยดีฮะก็
อืม
ทานอะไรเนี่ยให้มันพอประมาณสั่งก็สั่งให้พอประมาณพออิ่มจะได้แบบว่าเหลือได้กินหลายๆมื้อฮะสตังค์เนี่ยส่วนอาหารถ้ามันอร่อยก็สั่งมาเพิ่มเยอะๆ <laughs> ก็เนี่ยนะคุณผู้ชมก็ พามากินแต่ก็ไม่ได้ว่าให้กินอย่างเดียวดูแลสุขภาพด้วยครับเรื่องการกินต่างๆเนี่ยกินมากก็อาจจะเป็นโทษไม่ดีกับร่างกายนะครับแต่ถ้าคิดว่ากินแล้วเรามีวิธีทางออกออกกำลังกายเยอะๆครับก็จะทำให้สุขภาพแข็งแรงครับกับวันนี้ฮะทริปพิเศษ เทปพิเศษของเราครับพี่อิดสร้อยทองกับน้องตั๊ก
ค่ะติพรโสนายะค่ะ
นะครับ จ้ะก็มาเที่ยวที่ชลบุรีครับแล้วที่นี่ก็คืออำเภอศรีราชา
ใช่พี่อิดก็พาตักนะมาทานข้าวคู่กับบรรยากาศที่แบบพระอาทิตย์ตกดินอ่ะสวยมากจริง
ตอนนี้ sunset ละ กำลังจะละนะยังไงก็ตามให้คุณผู้ชมขอตัวทานก่อนส่วนเทปหน้านะ
<laughs> ใช่ อ่ะ
เราจะไปบุกลุยตะลุยกินที่ไหนหรือไปเที่ยวที่ใด
เฮ้ย
ติดตามชมรายการโลกใบใหม่ บายเมืองไทย ดอทคอม ในช่วงพิเศษไงพบกันใหม่ในเทปถัดไปช่วงหน้าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องครับโปรดติดตามชมรายการตอนต่อไปของเบรกที่แล้วสนุกต่อเนื่องต่อครับ หรือเจอกันใหม่
ค่ะดีกว่า
กินก่อนนะ
เย้